ภาวะผู้นำและความเป็นมืออาชีพในการบริหาร โดยนายอัฎฐเศรษฐ์ เรืองเดช รหัส หกหกศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ภาวะผู้นำของนายวิเชียร โทกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งตาเลียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ภาวะผู้นำและแนวทางการบริหาร แนวทางการบริหาร ชี้นำแนวทางการทำงานบอกเป้าหมายนโยบายในการปฏิบัติงานให้ละเอียดรอบคอบ สนับสนุนการทำงานของลูกน้อง ชี้แนะแนวทางการทำงานช่วยเหลือลูกน้อง และสร้างขวัญกำลังใจอย่างสม่ำเสมอ มีการแจ้งปัญหาและอุปสรรคของการทำงาน เมื่อลูกน้องเกิดปัญหาต้องรีบช่วยเหลือหรือแก้ไข มีมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานเป็นกันเองกับลูกน้อง เข้าใจถึงความรู้สึกของลูกน้อง และรับฟังความคิดเห็นของลูกน้อง เปิดใจยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อเป้าหมายพัฒนาสถานศึกษา ให้อยู่อย่างร่มเย็นและเติบโตในองค์กรต่อไป